สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งนะครับแม่แม่แฟนคลับเป็นปลื้มอีกแล้วนะครับเมื่อนันอนันต์อาศัยไพรพนาศิลปินอิสระนะครับที่เพิ่งจะหมดสัญญากับค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดไปหมาดๆนะครับล่าสุดก็เผยภาพนะครับไปสมัครศึกษาต่อนะครับในระดับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยนอร์เทิร์นจังหวัดตากหลังจากรับปริญญาตรีไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับนันอนันต์อาศัยไพรพนานะครับสมัครเรียนต่อปริญญาโทสาขานิติศาสตร์รัฐศาสตร์ลูกชายแห่งชาตินันอนันต์นะครับหลังจากเรียนจบปริญญาตรีและเพิ่งจะรับปริญญาไปหมาดๆในสาขาวิชาการตลาดคณะบริหารธุรกิจวิทยาลัยนอร์เทิร์นล่าสุดนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้เดินทางไปสมัครเรียนระดับปริญญาโทในสาขารัฐศาสตร์มหาบัณฑิตคณะนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์วิทยาลัยนอร์เทิร์นจังหวัดตากครับอีก2ปีที่จะต้องทำงานด้วยเรียนด้วยหนักเอาการอยู่เหมือนกันครับหลังสำเร็จคงได้ใช้วิชาความรู้กลับมาพัฒนาบ้านเกิดต่อไปครับซึ่งวันก่อนเนี่ยนันอนันต์นะครับก็ได้มีการเคลียร์ดราม่าต้อนรับสถานะใหม่ด้วยนะครับเพิ่งจะหมดสัญญาจากสังกัดเดิมยังไม่ถึงสัปดาห์ครับต้อนรับเช้าของวันจันทร์ด้วยดราม่าจากแม่แม่แฟนคลับบางท่านที่ยังงงเกี่ยวกับการรับงานของนันอนันต์ที่ยังมีความเกี่ยวข้องกับทางค่ายยุ้งข้าวรวมทั้งประเด็นผู้จัดการส่วนตัวซึ่งนันอนันต์นะครับได้มีการไลฟ์ผ่าน Facebook ชี้แจงเรื่องนี้นะครับว่าทางค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดเนี่ยได้ส่งให้พี่ฟ้าคนที่เคยรับงานมาดูแลคิวแต่เดิมมาช่วยดูแลคิวให้ก่อนในเบื้องต้นรวมทั้งการพูดคุยต่อรองกับทางผู้ว่าจ้างในส่วนต่างๆส่วนกรณีเรื่องที่พี่ฟ้าจะเป็นผู้จัดการส่วนตัวหรือไม่นันอนันต์ตอบว่ายังไม่ใช่เพราะมีแฟนคลับบางส่วนเป็นห่วงว่าถ้าเป็นผู้จัดการส่วนตัวกันจริงๆเวลาไปงานต่างๆอาจจะดูไม่เหมาะสมเพราะเป็นผู้จัดการผู้หญิงในเรื่องนี้นันอนันต์ก็ออกมาเคลียร์ชัดว่าพี่ฟ้าเนี่ยเป็นแค่คนรับงานดูคิวแต่ไม่ได้ติดตามไปด้วยส่วนมากจะเดินทางไปเองเป็นส่วนใหญ่ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนนะครับนันอนันต์อาศัยไพรพนาเคยได้เปิดใจกับสื่อนะครับหลังคว้าแชมป์บนเวทีไมค์ทองคำซีซั่นที่ 6 ว่ารู้สึกดีใจอย่างมากที่ได้แชมป์ไมค์ทองคำครอบครัวอย่างคุณพ่อคุณแม่ก็รู้สึกภูมิใจและปลื้มใจกับความสำเร็จของตนเองมากขอบคุณกรรมการทุกคนขอบคุณคนไทยทั้งประเทศที่โหวตให้ที่เมตตาและเอ็นดูตัวเองก็เป็นเด็กกะเหรี่ยงคนหนึ่งผมก็เป็นคนไทยรักประเทศไทยคนหนึ่งครับดีใจซึ่งผมก็เป็นคนไทยคนหนึ่งครับเรียกเสียงปรบมือและก็น้ำตาจากแฟนเพลงที่เชียร์หน้าจอทีวีกันทั่วประเทศเลยก็ว่าได้ครับยังไงแม่แม่แฟนคลับนะครับก็สามารถเป็นกำลังใจให้กับนันอนันต์ต่อไปได้ในนามศิลปินอิสระและก็เร็วๆนี้นะครับหวังว่าจะได้ฟังเพลงใหม่และก็บทบาทใหม่ของนันอนันต์ในฐานะศิลปินอิสระอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ